ตอนนี้เมื่อกระแสสีส้มเริ่มดีขึ้นคุณทักษิณจึงต้องปรับกลยุทธ์ครับ
อืม
และดันอุ๊งอิ๊งแพทองธารขึ้นมาเพื่อคนรุ่นใหม่ เปิดเกมที่อุดรทำไมต้องเปิดที่อุดร
ก็อุดรเนี่ยลดลงเรื่อยๆไงกระแสเนี่ยลดลงเรื่อยๆ
เห็นฮะ เมืองหลวงของคนเสื้อแดงเริ่มลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้น ส่งคนที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขลงไปในพื้นที่ไข่แดงครับ
ครับ
ตอกย้ำว่าชินวัตรไม่ทิ้งเพื่อไทยเป็นคนเดียวกันเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันจริงไหม
ก็จริงฮะบล็อกไม่ให้สสที่คิดจะออกไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยหยุดไว้ก่อนหยุดเลือดไหลไว้ก่อน
แต่นั่นคุณทักษิณจะเล่นกับเกมเสี่ยงครับ
ครับ
เล่นกับเกมเสี่ยงอย่างไรอย่าลืมครอบครัวนี้
นี่
หนึ่ง สอง สาม
สาม
สองคน
สามคน
ต้องพ้น และเพ่นออกนอกประเทศเหลือหนึ่งคนยังอยู่แต่โดนรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคซะ การเปิดตัวของคุณแพทองธารชินวัตร ที่อุดรธานี ให้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกลายเป็นเดิมพันครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งของตระกูลชินวัตรมาดูทำไมเพื่อไทยจึงชูอุ๊งอิ๊งซึ่งต้องบอกว่าเป็นหน้าใหม่ทางการเมืองแต่เป็นทายาทคนสุดท้องของชินวัตรทำไม
อันแรกเลยแน่นอนครับคะแนนอีสานอีสานจริงๆเพื่อไทยก็ยึดมานะโดยเฉพาะปีห้าสี่เนี่ยโอ้ได้ไปร้อยกว่าที่นั่งเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคะแนนตกต่ำเรื่อยๆเนื่องจากว่ามีคู่แข่งหน้าตาใหม่ๆเข้ามาแชร์ในพื้นที่
ครับ นี่บุรีรัมย์ยกจังหวัด
อืม
พลังประชารัฐก็รอบที่แล้วก็ปาไปสิบกว่าคน
สิบเอ็ดท่านสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนตอนนี้มีคุณหญิงสุดารัตน์
อืมซึ่งแตกหน่อมาจากนี่แหละ
แตกหน่อมาจากเพื่อไทยและลายกว่านั้น
ที่มาแรง
มาแรงมากคือการสร้างชุมนุมชมรมอาสาพัฒนา
<laughs> ก็คือกระแสของธนาธรและก็กระแสของพรรคก้าวไกลครับ
นี่สาเหตุแรกเลือกตั้งครั้งยี่สิบสองมีนาหกสอง
ตรงไหนเป็นจุดอ่อนลองดู
โซนอีสานเหนือ
อีสานเหนืออุดรหนองคายพวกนั้น
นี่ได้มายี่สิบสี่ที่นั่ง
เยอะ
ภูมิใจไทยแทรกมาได้คนเดียวแสดงว่าแข็งโป๊ก
โซนอีสานเหนือถือเป็นจุดแข็งของเพื่อไทยเลือกตั้งที่ผ่านมาอีสานตอนบนเออ
อีสานตอนบน เพื่อไทยได้มาสิบแปด
อืม
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐแทรกมาได้ห้าแสดงว่าเข้มแข็งอยู่เหมือนเดิม
โอ้โหถือ ก็เข้มแข็งอีสานกลาง
อืม
ขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดเนี่ยพวกนี้นะมหาสารคาม เพื่อไทยได้มายี่สิบแปดที่นั่ง
อืม โอ้เยอะเหมือนกัน
นะพลังประชารัฐอนาคตใหม่พรรค
ห้า
ได้ห้าไอ้นี้พอก็ยังแข็งอยู่อีสานเหนือใต้กลางยังแข็งแต่ที่อ่อนที่สุดของเพื่อไทยก็คือโซนอีสานใต้ตอนล่าง
คือ ครับ
โคราชชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์เพื่อไทยได้สสมาแค่สิบเองฮะ
อืม
พลังประชารัฐภูมิใจไทยชาติพัฒนา ปาไปยี่สิบที่นั่งโซนนี้เป็นโซนที่จุดอ่อนที่สุด
ต่อมา
ข้อที่สอง
ประเด็นที่สำคัญที่สุดในขณะนี้เราว่างเว้น
ที่ชูอุ๊งอิ๊ง
กี่ปีเนี่ยพี่วี
โอ้ ตั้งแต่ปีไหนล่ะห้าสี่
สี่ห้าปีสี่ปี เราว่างเว้น
อ๋อตั้งแต่ปีอ๋อหกสองอ๋อหกสองสี่ปีเลยครับ
คนรุ่นใหม่ Gen Y และ Gen Z
ครับ
ใช้สสเดิมไม่ประสงค์แล้ว
ตอนนี้คือฐานเสียงคนรุ่นใหม่มากขึ้น
อุ๊งอิ๊งเป็นได้ไหม
ก็เป็นได้ฮะ
แต่คู่ต่อกรที่สำคัญที่สุดสำหรับคนรุ่นใหม่ถ้าแหวงเข้าไปได้แกว่งเข้าไปได้ปีหกสองก้าวไกลเนี่ยอนาคตใหม่ตอนนั้นได้สามสิบเอ็ดที่นั่ง
ครับ
บัญชีรายชื่อทะลุไปห้าสิบที่นั่งอ่ะ
อืมนี่คือที่บอกว่าฐานคะแนนคนรุ่นใหม่เนี่ยมีสองพรรคเนี้ยที่แชร์กันมากที่สุด
ประเด็นต่อมาบทบาทของธนาธรกับคณะก้าวหน้าในอีสาน
อืม
มีการสร้างมวลชนที่เป็นพลังมากขึ้นพี่วีบอกว่าไงนะ
การสร้างมวลชนของคณะก้าวหน้าหรือว่ากลุ่มของก้าวไกลเนี่ยเขาสร้างฐานสร้างนักการเมืองต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆ
อืม
สสที่อื่นมักจะไปเปิดริบบิ้นอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่ของส่วนของคณะก้าวหน้าหรือว่าก้าวไกลเนี่ยเขาลงพื้นที่เลย
อืม
ใช้แบบอบต
ครับ
เทศบาลเข้าไปทำหน้าที่ทำงานกับชาวบ้าน
อ่า
และทำงานให้เห็นผลตอนนี้เฉพาะที่อุดรอ่ะเขามีอบตอยู่ยี่สิบแห่ง
อืม
มีเทศบาลอยู่แปด
อืม
ทำให้เห็นเลยเพราะถ้าทำให้เห็นปั๊บเนี่ยชาวบ้านจะเลือกการเมืองใหญ่เอง
ครับตอนนี้เมื่อกระแสสีส้มเริ่มดีขึ้นคุณทักษิณจึงต้องปรับกลยุทธ์ครับ
อืม
และดันอุ๊งอิ๊งแพทองธารขึ้นมาเพื่อคนรุ่นใหม่ เปิดเกมที่อุดรทำไมต้องเปิดที่อุดร
ก็อุดรเนี่ยลดลงเรื่อยๆไงกระแสเนี่ยลดลงเรื่อยๆ
เห็นฮะ เมืองหลวงของคนเสื้อแดงเริ่มลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้น ส่งคนที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขลงไปในพื้นที่ไข่แดงครับ
ครับ
ต่อมาเราเห็นศึกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น คราวก่อนเราบอกไปแล้วบอกว่าระวังตอนนี้
อืม
ส้มมันจะล้มแดง
<laughs> อารมณ์แบบนั้นนะ
อารมณ์แบบนั้นสำหรับคนในเมืองหลักๆตอนนี้ธนาธรเดินเกมแบบนั้นคุณทักษิณกำลังเจอศึกสองด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งสสถูกแย่งคะแนนไปจาก
สสเขตเนี่ยถูกภูมิใจไทยเนี่ยดูดออกมา
อืม
ดูดมาเยอะแล้วก็แนวโน้มจะเยอะเรื่อยๆเพราะนั้นต้องเอาอุ๊งอิ๊งเนี่ยกดไว้ก่อนให้เห็นว่าชินวัตรเนี่ยเอาจริง
ครับ อืม อืม
ดึงไว้ก่อน เรื่องของกระแสนิยมเรื่องของตัวบุคคล
ครับ
เมื่อก่อนอีสานว่าด้วยคุณทักษิณเนี่ย popular มากแต่ตอนนี้มีคนใหม่ๆก็คือจากคณะก้าวหน้าและก็ก้าวไกล คุณธนาธรคุณพิธา
นี่
เริ่มที่จะกระแสนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ
นั่นคือส้มลมแดงครับเหตุผลต่อมาต้องการใช้พลังบารมีของความเป็นครอบครัวชินวัตรป้องกันสสไหลออก
อืม
เมื่อเชื่อมั่นในครอบครัว ก็เชื่อมั่นในเพื่อไทยครับนั่นจึงเกิดปรากฏการณ์ครอบครัวเพื่อไทยโดยสายใยของชินวัตรครับตอกย้ำว่าชินวัตรไม่ทิ้งเพื่อไทยเป็นคนเดียวกันเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันจริงไหม
ก็จริงฮะบล็อกไม่ให้สสที่คิดจะออกไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยหยุดไว้ก่อนหยุดเลือดไหลไว้ก่อน
แต่นั่นคุณทักษิณจะเล่นกับเกมเสี่ยงครับ
ครับ
เล่นกับเกมเสี่ยงอย่างไรอย่าลืมครอบครัวนี้
นี่
หนึ่งสองสาม
สาม
สองคน
สามคน
ต้องพ้น และเพ่นออกนอกประเทศเหลือหนึ่งคนยังอยู่แต่โดนรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคซะ และตอนนี้ทายาทคนสุดท้องเสี่ยงแค่ไหนไม่รู้แต่อุ๊งอิ๊งจะต้องเผชิญกับเรื่องนี้แน่นอน